บ้าน กลับไปมันก็ขี้
ยังไม่กินอะไรเลย
เอานี่พายโม่มาเที่ยวนี่หว่าเนี่ย
อืม
มีความสุขเกินละโมกกู
โอ้ยถ้าตัวโตแล้วพามางี้คนต้องหลบนำทางแน่เลย
เร็วเร็ว Bew เร็วเร็ว Bew เร็วเร็ว
เดี๋ยวกระช่องเข้าปาก
หาวดิ
อ่า
เนี่ยมันยืนนิ่งๆแล้วถ่ายเลย
ถ่ายอยู่
โอ้นี่ขนาดวันไม่ใช่เทศกาลแล้วคนยังเยอะ
เออมันธรรมดาเนี่ยทุกคน
ไม่รู้ว่าพร้อมแล้วก็อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
หวัดดีหวัดดี เอาหวัดดีกับลูกยกขาเร็ว กลับยังปะปะ เดี๋ยวไปเล่นกับ Bew
มานี่มา
กลับห้อง
เร็ว
ลืม
เร็วดิไอ้ที่อยู่บ้านทุกวันยังไม่นั่นเลยเร็วเร็ว
เดินไปจึก
กำลังจะเดินไปแล้วเบรกด้วย
ไอ้โม่
โมโม่ไปหาพ่อไป
เร็ว ดูดิ
เร็วปะไปไม่มา
เออเวลากินจะมานั่งรอแล้วกัน
ไปเร็วมา ไปไปเร็วปะไปไปเร็วไปเร็วมา
มา เร็ว
ไปเร็วมา
น้องเขิน
มันก็เลี่ยงนะพ่อมึง
ดูดิ
เร็วมาอุ้มทิ้งมาแล้ว
เป็นอะไรนี่ไม่ให้อุ้มเนี่ย
ไม่ใส่หิวน้ำแล้วทำแลบลิ้น
มา ไปเร็วเดี๋ยวไปดูแกะไม่ทัน
ไปยัง
ปะพ่อ
ไปเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวไปแช่น้ำร้อน